เกาะติดการประชุมครม. 21 มิถุนายน 2565 เตรียมเคาะในส่วนของมาตรการลดค่าครองชีพรอบใหม่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์ตรงนี้หรือไม่ ซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ถ้าหากมีต่อจะทำอย่างไร ถ้าหากไม่มีต่อโครงการจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในด้านไหนบ้าง วันนี้เราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารพร้อมกับเกาะติดการประชุมครม.กับอัปเดตความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ไปพร้อมๆกันค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ กระทรวงการคลังออกมาตอบชัดจ่ายต่อหรือไม่เดือนละ 500 บาทนะคะ ซึ่งความชัดเจนวันนี้สำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่รอคอยในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ความคืบหน้าชัดเจนไปถึงไหน และที่สำคัญค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 กระทรวงการคลังออกมาตอบชัดในการแจกต่อจ่ายต่อ สรุปแล้วมาตรการในส่วนของค่าครองชีพรอบใหม่ จะสามารถดำเนินการได้ไหมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับการรอคอยของพี่น้องที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อจะมีต่อหรือไม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังออกมาตอบชัด ถึงเรื่องนี้พร้อมจ่อสรุปมาตรการลดค่าครองชีพในสัปดาห์หน้าให้กับพี่น้องประชาชน เรามาดูกันนะคะว่าในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อจะต่อหรือไม่ โครงการในส่วนของคนละครึ่งเฟส 5 จะได้รับสิทธิ์ต่อหรือเปล่า วันนี้มีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมจากทางกระทรวงการคลังค่ะ ซึ่งในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 5 กระทรวงการคลังส่งสัญญาณชะลอแล้วนะคะคุณผู้ชม มองความจำเป็นในการใช้มาตรการ แล้วก็เหตุผลทางเศรษฐกิจกลับมาทำงานในส่วนของพี่น้องประชาชนเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว พร้อมเร่งสรุปมาตรการลดค่าครองชีพในสัปดาห์หน้า ซึ่งจะตรงกับการประชุมครม.ในสัปดาห์หน้าค่ะ ซึ่งได้รับคำยืนยันจากแหล่งข่าวนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยแล้วก็กล่าวว่านายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงการคลังและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านเศรษฐกิจในระหว่างการประชุมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ไปพิจารณามาตรการชุดใหม่ชุดใหญ่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ได้มีการผลักดันนะคะ ในส่วนของผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นต่อสถานการณ์โควิด-19 ด้วยแล้วก็ราคาในส่วนของพลังงานพุ่งสูงให้ได้สรุปมาตรการภายในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายน ซึ่งในส่วนของเบื้องต้นนะคะ คุณผู้ชมมองว่าความจำเป็นในการใช้มาตรการนะคะ ตอนนี้อย่างเช่นมาตรการคนละครึ่งนะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงไปมากแล้ว เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวมากขึ้น รายได้ของพี่น้องประชาชนกลับมาสู่สภาวะปกติ ขณะที่รัฐบาลก็มีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณที่จะนำมาใช้เนื่องจากว่าเงินกู้ที่นำมาใช้ในตอนนั้นนะคะ นำมาลดผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนอีกราว 40,000 กว่าล้านบาทเท่านั้น ดังนั้นจึงค่อยๆปรับมาตรการด้านกระทรวงการคลังให้กลับมาสู่ภาวะปกติมากขึ้นโดยคาดว่าจะเน้นการให้ความช่วยเหลือผู้เดือดร้อนเฉพาะกลุ่มมากกว่า โดยเฉพาะจากราคาพลังงานที่มีการเพิ่มสูงขึ้นในขณะนี้ค่ะ ซึ่งนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ก็ได้กล่าวถึงโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 แล้วก็ในส่วนของ พ่วงถึงบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการเพิ่มกำลังซื้อด้วยนะคะ ซึ่งนายอาคมกล่าวว่าไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วย แต่ว่าในแง่ของความจำเป็นในการใช้มาตรการในช่วงเศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นตัวแล้วก็รายได้กลับเข้ามานะคะเราเองก็ทำให้ประเทศแล้วก็ทำเพื่อประเทศก็ต้องดูแลรายได้ของรัฐบาลด้วย แล้วก็จะใช้จ่ายเหมือนเดิมไม่ได้ในภาวะในช่วงโควิดทุกคนไม่ปฏิเสธ แต่ว่าความรุนแรงเรื่องผลกระทบน้ำมันกลับน้อยลง แล้วก็เมื่อเศรษฐกิจกลับมาทำงานได้ตามปกติ เราก็ควรจะถอยเรื่องพวกนี้ ซึ่งทั่วโลกก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็จะกลับมาดูในเรื่องของรายได้พี่น้องประชาชน ถ้าหากยังทำคนละครึ่งต่อก็ต้องเพิ่มหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง เพิ่มในส่วนของสวัสดิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าไปอีก ก็จะมีการใช้เงินที่เยอะมากขึ้น ดังนั้นนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์จึงกล่าวถึงความเป็นไปได้ในการนำมาตรการโครงการคนละครึ่งมาใช้อาจจะมีผลกระทบที่ไม่สามารถนำมาใช้ได้อย่างต่อเนื่อง แต่จะช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มนั่นเองค่ะ รวมไปถึงโครงการเพิ่มกำลังซื้อหรือว่าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ อาจจะไม่มีต่อค่ะ ซึ่งนายอาคมยังกล่าวต่อเพิ่มเติมนะคะว่าการนำมาตรการต่างๆมาใช้ก่อนหน้านี้ ขณะที่สถานการณ์รุนแรงมีเหตุเพียงพอที่จะนำเงินกู้ 1.5 ล้านล้านบาทนะคะมาใช้เพื่อเยียวยาผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยการเพิ่มกำลังซื้อแต่เมื่อเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นกำลังซื้อเริ่มกลับมาก็ไม่มีความจำเป็น ความจำเป็นตรงนี้ก็จะลดน้อยลงไปค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมถึงความคืบหน้าในส่วนของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 แล้วก็ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อาจจะไม่มีต่อแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเศรษฐกิจกลับมาดีขึ้นเข้าสู่สภาวะปกตินั่นเองค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ